ทักทายสวัสดีพี่น้อง สาวสว่างก็มาอีกเหมือนเดิมเช่นเคยแล้วจ้า เอายามเที่ยงๆของมื้อวันเสาร์พี่น้อง <coughs> สาวสว่างได้หยังกินเที่ยงมื้อนี้ ซุปบักเขือพี่น้อง ซุปบักเขือ มากินซุปบักเขือกับสาวสว่าง <laughs> คุณยายก็กินกับปิ้งปลาค่อพี่น้อง ตาจื้นก็กินกับแกงปลาใส่บักเขือ เมื่อวานนี้หลังจากเพิ่นไปอบรมแล้วก็เลยไปซื้อได้บักเขือพี่น้อง ได้บักเขือไป เข้าไปตลาดพากันไปหาซื้อปลา ได้บักเขือมาซุปใส่พี่น้องจ้า เอ้า มื้อนี้ก็ฝนตกพี่น้อง อาจจะมีเสียงฝนนั่นเด้อ มันทั้งกระทบใส่หลังคานี่นะ <laughs> ก็เลยหมกถั่วฝักยาวพี่น้อง ถั่วฝักยาวซื้อตั้งแต่มื้อวันพฤหัสพุ้นละ กับมวลเพิ่นมาพักญาติ พาญาติมาฟอกไตนะ หวานบักเขือพี่น้อง ถั่วก็หวานอยู่ <laughs> เฮ็ดตอนสีมาโขกมาเขกแน่เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ได้หยังกินแน่นอนพี่น้องเฮา มาเด้อ มากินซุปอันบักเขือกับสาวสว่าง อากาศมืดครึ้ม บักพริกคุณยายต้นกะ ยังอ่อนอยู่พี่น้อง <laughs> ได้บักพริกตลาดมา เผ็ดอยู่ เพิ่นขายกำละ10 บาทบักถั่วได้หลายหลายพี่น้อง เพิ่นปลูกเองอยู่นาเพิ่นพี่น้อง ใส่น้ำสระหด กรอบดี ยังเป็นหน่วยอยู่ ตามบ้านเราก็กินจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ ข้าวเหนียวมาตุ้ยใส่ก็แซ่บ บักเขือ 20 บาทก็มีแต่หน่วยอ่อนๆ ยายลาวก็ปลูกไว้อยู่พี่น้อง พอได้ปิดกินเทื่อละสองสามหมาก สมัยแต่กี้มันก็ดกดีอยู่ <laughs> แต่กี้ยายลาวเอาซื้อหน้าดินมาเทดูเด้พี่น้อง เฮ็ดเป็นโพนปลูกเครื่อง เอาน้ำประปาหด <coughs> มันบ่คือจั่งน้ำสระเนาะพี่น้อง 3-4 ปีขึ้นหลังแต่จื้นแล้วปลูกอยู่คูสระโอ้ยงาม บักถั่วฝักยาวมีแต่อวบๆ ใส่ปุ๋ยธรรมชาติ <laughs> คุณยายมุนบ่ได้เฮ็ดหยังแล้วเดี๋ยวนี้พี่น้อง กำลังกะตก ผู้เฒ่า ได้กำลังใจกับลูกพี่น้อง <laughs> ลูกเต้าให้กำลังใจดี <laughs> สาวสว่างขั่วข้าวคั่วตำใส่หอมๆพี่น้อง บ่ได้ปั่นเด้ ขั่วข้าวคั่ว ขั่วบ่หลายจักกำมือหนึ่งนี่ล่ะ <laughs> ตำใส่ครกบัดนี้พี่น้อง หอมดี <coughs> ตำเทื่อละหน่อยนะพี่น้อง ยามสิเฮ็ดกินจั่งตำเทื่อสองเทื่อ <laughs> เฮ็ดกินเทื่อสองเทื่อตำเทื่อหนึ่ง ใบมาน้อย คุณยายมีแต่ใบใหญ่ๆ ให้มันได้เครื่องครบกัน สิย่องอยู่พี่น้อง <laughs> ย่องใบมะน้อยนะ ใส่ใบยานาง ป่นปลา มาโคเลใส่ หั่นข่าอ่อน หั่นหัวหอม เครื่องหอม ใส่พริกป่นข้าวคั่ว หัวหอยคันมีก็ใส่ก็แซ่บอยู่ <laughs> ตอนใหญ่พี่น้อง สมัยแต่กี้ซุปเฮ็ดโคโลเคเลจั่งซี้ เพิ่นบ่กินปานใดเด้พี่น้อง ต้องซุปให้มันมุ่นๆ <laughs> อันนี้เฮากินมันได้หย่ำนำเนาะ อันนั้นตุ้ยใส่ข้าว แต่ละมื้อแต่ละเว็นเนาะพี่น้อง บ่ได้ไปไสก็อยู่บ้าน ฝนก็ตกๆ หยุดๆ <coughs> สิหมดฝนแล้วเนาะบัดนี้พี่น้อง เข้ายามหนาวตั๊วบัดนี้ <coughs> แต่ละปีแต่ละเดือนเนาะ <coughs> ไปนึ่งซุปกับเห็ดกระด้างก็แซ่บอยู่ เห็ดกระด้างอ่อน เอามาหั่นนึ่ง <coughs> แช่น้ำเอามาหั่น หั่นฝอยๆ นึ่ง ใส่บักเขือ ใส่บักถั่ว <laughs> ซุปใส่กัน แต่กี้ก็ซุปแต่ปลาดุก ใส่ปลาดุก ปลาดุกมันก็ไปง่ายเนาะพี่น้องเนาะ ปลาทูบ่ค่อยกิน เป็นปลาดุกสมัยแต่กี้ <laughs> ปลาดุกกับปลาค่อ เรื่องอาหารการกินเนาะพี่น้อง <coughs> แต่ละมื้อ สมัยเป็นเด็กน้อยก็เฮ็ดกับข้าวสู่พ่อสู่แม่กินอยู่เด้ สาวสว่างก็ได้ ต้มปลาป่น ป่นซุป <coughs> อ่อมกบ ปิ้งกบ ไปจั่งซั้นแหละ มันบ่แพงคือเดี๋ยวนี้ ปลาชามละ 20 บาท แต่ พ.ศ. 29 <coughs> นึ่งข้าวเป็นแต่อยู่ ป.3 พี่น้อง นึ่งข้าวนึ่งน้ำ หัดขับมอเตอร์ไซค์ตะกี้ <laughs> ไปตลาด ไปตลาด <coughs> ไปซื้อนั่นน่ะนี่ ซื้อแนวอยู่แนวกินนะ ยามมื้อเช้า <coughs> รถมันบ่หลายแต่กี้ พูดคุยกันไปเนาะพี่น้อง <coughs> กินหมดบ่ล่ะนี่พี่น้อง <coughs> คุณยายกะดุกะมันสมัยแต่กี้ <coughs> เดี๋ยวนี้กะดุมันคือเก่าอยู่ แต่กี้กะตำหูกตำหนากเด้อพี่น้อง <coughs> แม่สาวสว่าง <coughs> โอ้ย <coughs> บัดสิเว้าแน่นี่เนาะ <laughs> แหย่สาดให้เพิ่นสมัยแต่กี้ ป.5 ป.6 ปิดเทอมบ่ได้อยู่ซื่อเด้ เพิ่นพาตำสาดแม่ชีมื้อน่ะ แต่กี้เพิ่นก็ยังบ่บวชเนาะ <laughs> โอ้ย ได้ตั้งหลายผืนพี่น้อง ตำผ้าห่มมื้อน่ะ คุณยายลาวฝีมือดีเด้ เทิงถักเครื่องปลูกของฝัง เครื่องปลูกลาวก็หลาย ถักลาวก็ถักงาม เพิ่นก็มีอันนี้เนาะ เพิ่นมีฝีมือเนาะ ผู้เฒ่าสมัยแต่กี้ เฮ็ดเพื่อลูกเพื่อเต้า <laughs> เฮ็ดเพื่อลูกเพื่อเต้าพี่น้อง เฮ็ดไว้ทานพร้อมนะว่า ก็เอาไปทานอยู่พี่น้อง ทานเรื่อยๆ <laughs> คุณยายลาวก็ทานไปเรื่อยๆ อยู่ ยามมันเป็นบุญเป็นงานกฐินงานหยังกะ ก็แซ่บดีอยู่พี่น้อง เหลืออยู่หน่อยหนึ่ง มันก็อิ่มเนาะพี่น้อง ต้องว่าถาดบักใหญ่หนึ่ง <laughs> ถาดบักใหญ่หนึ่ง สาวสว่างก็อิ่ม 20 บาท <coughs> บักเขือ <coughs> ก็แบ่งอ่อมให้แกงให้ตาจื้น หั่นแกงใส่ปลาให้ลาวกินพี่น้อง มื้อเช้านี่ ได้ถ้วยหนึ่ง สาวสว่างก็ได้อันนี่ละ บักเขือมาซุป ก็ได้พะถาด ถาดน้อยหนึ่งนี่ <laughs> กะละมังน้อยหนึ่งนี่ พูดคุยกันเนาะพี่น้องเนาะ แต่ละมื้อแต่ละเว็นเฮาก็ได้ ฝนก็ตก เจ้าในผัดแดดออก อากาศก็เปลี่ยน รักษาสุขภาพเด้อพี่น้องเด้อ จั่งใดก็ได้ ม่วนนั่นไปฟอกไตก็ <coughs> ติดแต่เชื้อ <coughs> โอ้ย ขออภัยพี่น้องเอ้ย กินบักพริกลงไปบ่หือ มันเลยเป็นจอกลอกจอกลอกอยู่นี่ <laughs> ม่วนนั่นฟอกไตก็ติด เที่ยวติดเชื้อพี่น้อง คุณยายก็เพิ่งกินยาไปหมด ครบ 7 มื้อแล้วพี่น้อง ตามอาการ รักษาตามอาการตามโรคเนาะพี่น้องเนาะ มีอาการจั่งใดหมอเพิ่นก็จัดยาให้พี่น้อง ก็จั่งซี้ละพี่น้อง มันก็คันได้ภูมิคุ้มกันมันต่ำ มันก็แทรกแซงง่ายเนาะพี่น้องเนาะ โรคภัยไข้เจ็บ <coughs> ก็เป็นนั่นกำลังใจให้เด้อ สุผู้สุคน อันม่วนเพิ่นเจ็บป่วย ม่วนเพิ่นนั่นฟอกไตคือกันกับยายก็ได้ คันเพิ่นเข้ามาชมมาเบิ่งก็ให้กำลังใจกันไปนี่ละ จั่งใดก็ได้ จักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะพี่น้อง <laughs> โรคภัย ผู้บ่เป็นโรคเป็นภัยก็เป็นลาภอันประเสริฐเนาะพี่น้องเนาะ ก็ดีอย่างหนึ่ง สาวสว่างก็จั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ ก็ยังมีผู้ติดตามเข้ามาเรื่อยๆ พี่น้อง เพิ่นก็มาให้กำลังใจสาวสว่างดีๆ พี่น้องจ๋า จั่งใดก็ขอขอบบุญขอบคุณสุผู้สุคนเด้อจ้าเด้อ ก็จั่งใดก็ได้ ผู้บ่ทันติดตามก็ติดตามให้แหน่ ผู้เพิ่นติดตามแล้ว สาวสว่างก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ กดไลค์ให้นำแหน่ <laughs> ชีวิตเรียบง่ายเนาะพี่น้องเนาะ บ่มีอิหยัง ก็ไปเรื่อยๆ จั่งซี้ล่ะพี่น้อง จั่งใดก็ได้ ไผก็สิคือกันล่ะเนาะพี่น้องเนาะ ก็เฮ็ดเรียบง่ายมันก็เรียบง่ายเนาะ เอ้า สาวสว่างก็ให้กำลังใจสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้อง จั่งใดก็ได้ ให้กำลังใจซึ่งกันและกันก็เป็นสิ่งที่ดีเหมือนเก่าเช่นเดิมล่ะเนาะ บ่มีหยังละ สาวสว่างก็ได้ ได้มานั่งพูดนั่งคุยนำก็ดีใจพี่น้อง <laughs> ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง เอ้า มื้อนี้กะสวัสดีจ้า